สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราพาไปวัดที่กาญจนบุรีค่ะ ก็คือวัดหนองสองห้องค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ คลิปแรกของเราก็เป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็เป็นทริปเดียวกันค่ะ ที่กาญจนบุรีนะคะ ก็อย่างวัดนี้นะคะ จุดเด่นๆเลยก็คือเจดีย์ค่ะ เจดีย์ที่มีความสวยงามเนาะ แล้วก็มองเห็นตั้งแต่จอดรถเลยอะค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆแวะไปกาญจนบุรีนะคะ มีวัดที่น่าสนใจมากมายเลยที่ยังอยู่ในลิสต์ที่เรายังไม่ได้ไปเนาะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วพวกเราจะพาไปวัดไหนต่อไปมาคอยดูกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย